สรุปด่วนรับเงินเพิ่มสองเด้งตารางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรคนจนรายใหม่ต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป ข่าวสารวันนี้นะคะ แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแน่นอนได้รับเงินเพิ่มสองเด้งในเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวเราไปเช็คสิทธิ์และฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สำหรับตารางการช่วยเหลือเงินสองเด้ง ตารางรับเงินเพิ่มในเดือนพฤษภาคม บัตรคนจนต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหรือไม่ สำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ได้ทำการยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้รับการใช้เงินงวดแรกไปแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา กลุ่มนี้ในเดือนพฤษภาคมก็จะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สามร้อย บาท และอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มที่จะได้รับเงินสองเด้งสำหรับกลุ่มที่ยืนยันตัวตน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มนี้จะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท และเพิ่มอีก สามร้อย บาท ก็คือของเดือนเมษายนนะคะ ให้ย้อนหลัง และสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามเข้ามาว่าต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหรือไม่ สำหรับการใช้สิทธิ์ในส่วนตรงนี้ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะ เพราะในส่วนของการผูกพร้อมเพย์นั้น ผูกพร้อมเพย์ไว้เพื่อรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล เป็นเงินสดเท่านั้น เพื่อที่จะโอนเงินเข้าบัญชีของท่าน แต่สิทธิการช่วยเหลือรับเงินสองเด้งนี้ในส่วนของเงินค่าซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคนั้น ไม่จำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์ก็ได้ เงินในส่วนตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และต้องใช้ให้หมดในเดือนนั้นๆ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ